สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีแอปพลิเคชันในการแจก True Money Wallet ฟรีมาแนะนำกันนะครับแอปนี้นะครับย้ำนะแค่คลิกจากลิงก์ภายใต้คลิปนะครับกรอกเบอร์นะครับกรอกเบอร์เท่านั้นได้รับเงินทันทีนะครับกรอกปุ๊บกดปั๊บถอนปุ๊บได้ปั๊บนะครับผมใครสนใจติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยครับ เพิ่มเติมก่อนไปรับชมคลิปกันนะครับฝากไปติดตามช่องไฟมันนี่กันด้วยนะครับช่องนี้เลยนะครับไฟมันนี่ไฟมันนี่และก็ไฟมันนี่นะครับส่วนลิงก์ช่องไฟมันนี่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ภายใต้คลิปนะครับย้ำเลยว่าคลิปนี้ นะครับได้จริงๆแล้วก็ไปติดตามช่องไฟมันนี่ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเย็นวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ มันก็จะมีการแจก True Money Wallet ฟรีนะครับฝากไปติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ถ้ากดติดตามแล้วกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับจากนั้นไปรับชมคลิปพร้อมๆกันได้เลยครับ โดยแอปที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับมีชื่อว่า True Money Wallet นั่นเองนะครับก็เพื่อนๆน่าจะมีกันหมดแล้วนะครับสำหรับ True Money Wallet เนอะโดยวันนี้นะครับผมจะมาทำการสร้างซอง True Money มูลค่า150 บาทแจกให้กับทุกคนเลยนะครับใครมาเร็วกดเร็วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวผมก็จะไปทำการสร้างซองกันก่อนนะครับเดี๋ยวขอเลื่อนหาก่อนนะครับ มันอยู่ตรงไหนเนาะ นี่นะครับกิจกรรมนะของขวัญเนอะก็กดส่งซองของขวัญตรงนี้ไปเลยนะครับ โดยจำนวนเงินที่ผมจะแจกวันนี้นะครับก็คือมูลค่า150 บาทหรือว่า150 True Money Wallet นั่นเองนะครับ โดยเลือกประเภทซองเหรอ เอายังไงดีอ่ะจะเอาเป็นแบบสุ่มจำนวนหรือว่าจะแบ่งเท่าๆกันดีผมว่าสุ่มจำนวนแล้วกันเนาะจะได้ลุ้นๆกันหน่อยนะครับบางคนอาจจะได้เยอะบางคนอาจจะได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็จะมีมาแจกเรื่อยๆนะครับแล้วก็จำนวนคนที่ได้รับซองนะครับเอาเท่าไหร่ดีอ่ะ30 คนไหมเอา30 คนละกันนะครับผมประมาณนี้ละกันเนาะหรือว่าจะเอาเท่าไหร่ดีอ่ะเอา50 คนไหมเอา50 คนละกันนะครับจะได้ดูแบบ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ คำอวยพรนะครับเอาเป็นอะไรดีเนาะ ช่วยคิดหน่อยเนาะนี่ Happy New Year แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาแจกหลาย EP เลย ตรงนี้นะครับแล้วก็กดสร้างซองมูลค่า150 บาทนะครับสุ่มจำนวนเงินเนาะ คนที่จะได้รับทั้งหมดก็คือ50 คนนะครับคำอวยพร Happy New Year นะครับผมก็เป็นคำขอบคุณเนาะที่คอยติดตามแล้วก็ support กันเสมอมานะครับผมตรงนี้ก็กดยืนยันไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลิงก์ตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมลงคลิปปุ๊บนะครับผมก็จะเอาลิงก์เจ้า True Money Wallet ตรงนี้เนี่ยไปแปะไว้ภายใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ภายใต้ description ด้วยนะครับใครที่ได้รางวัลนี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครที่ได้เท่าไหร่ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าได้รับกี่บาทได้รับเท่าไหร่นะครับผมใครที่มาไม่ทันหรือว่าไม่ได้นะครับยังไงก็กดติดตาม ช่อง Richteam สร้างรายได้ แล้วก็ช่องไฟมันนี่ไว้ด้วยละกันนะครับ เพราะว่าน่าจะมีแจก True Money Wallet กันรัวๆเลยนะครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ